สวัสดีครับ มาย้อนดูสถิติที่ทีมชาติไทยพบกับเนเธอร์แลนด์ เจ็ด ครั้งที่ผ่านมา ปรากฏว่าเนเธอร์แลนด์เป็นฝ่ายชนะทั้งหมด รายการเนชั่นลีก วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เนเธอร์แลนด์ชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต เนชั่นลีก สิบแปด มิถุนายน สองพันสิบเก้า เนเธอร์แลนด์ชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต เนชั่นลีก สิบห้า พฤษภาคม สองพันสิบแปด เนเธอร์แลนด์ชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต เวิลด์กลางปี แปด กรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด เนเธอร์แลนด์ชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต มงเทอร์มาสเตอร์ สิบ มิถุนายน สองพันสิบเจ็ด เนเธอร์แลนด์ชนะไทย สามต่อหนึ่ง เซต เวิลด์กลางปี สิบเก้า มิถุนายน สองพันสิบหก เนเธอร์แลนด์ชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต คัดเลือกโอลิมปิก สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสิบหก เนเธอร์แลนด์ชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต